I'm in love with the shape of you ร้องเองก็อายเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณนำเสนอต่อหน้าผู้คนไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณมีปมอะไรบางอย่าง วันนี้ศิลปินคนนี้ จะมาปลดปมให้กับเราค่ะใส่สูท เราก็เป็นแฟนคลับเขานะคะ คุณ Ed Sheeran เนี่ย ตอนที่มาคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนี่อยากไปดูมาก แต่หาตั๋วไม่ได้ค่ะ ชอบอะไร ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาเลยอะค่ะ ชอบผลงาน ชอบ performance บนเวที ความสามารถทางดนตรีของเขาค่ะ รวมถึงชอบเขาเรื่องนี้ด้วย ทราบใช่ไหมคะ ว่าคุณ Ed Sheeran เนี่ยเขาติดอ่าง
But it was still quite a
แรกๆตอนเด็กๆเนี่ยเขากังวลกับมันมากเลยนะคะ ถูกเพื่อนล้อ ถูกเพื่อนแกล้ง แล้วก็รู้สึกเสียหน้าเวลาต้องพูดต่อหน้าคนนะคะ เหมือนกับผู้เข้าอบรมหรือคนที่จีน่ารู้จักหลายคนเหมือนกันค่ะ ผู้ชายหลายคนจะมาปรึกษาจีน่าว่า คุณจีน่าไม่ชอบเสียงตัวเองเลยอะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้ชายเสียงสูง เลยทำให้ผมไม่อยากจะพูด ผมพูดแล้วผมเสียงแปดหรือตัวอย่างหนึ่งค่ะ ก็เป็นตัวอย่างที่จีน่าประทับใจยังจำไม่รู้ลืมเลยนะคะ คนนี้เนี่ยเขาเกิดมาแล้วตาเหล่ ทีนี้เขาจะรู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่ต้องขึ้นบนเวที จะโดนเพื่อนล้อไง เอ้ย มองเราอยู่หรือเปล่า เอ้ย พูดกับเราหรือพูดกับคนอื่นแบบเนี้ย อยากชวนมาดูตัวอย่างของคุณ Ed Sheeran ค่ะ เขาลองมาหลายวิธีมากที่จะทำให้ตัวเองหายจากอาการติดอ่าง ไปเจอ speech therapist เลยนะคะ คือคนที่ช่วยเรื่องการออกเสียง แต่ก็ไม่หาย จนสุดท้ายวิธีที่ทำให้เขาก้าวข้ามผ่านอาการติดอ่างได้ก็คือ การยอมรับ ยอมรับแต่ไม่ได้ตอกย้ำนะคะ ยอมรับแล้วเรามีความแตกต่างตรงนี้ ไม่ใช่ตอกย้ำว่าเราติดอ่างเราตาเหล่เราเสียงไม่เพราะมันคนละประเด็นกัน และถ้าต้องการจะเปลี่ยนแปลงจุดตรงนั้นจริงๆอะค่ะ อยากชวนให้มาถามตัวเองว่า ตรงจุดนั้นน่ะมันทำให้เราสื่อสารได้ดีขึ้นจริงไหม หรือที่อยากจะตั้งหน้าตั้งตาเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นน่ะ เพราะว่าแค่อยากให้คนยอมรับในเรา อยากให้คนรู้สึกว่าเราดีเราเก่งกันแน่ จีน่าทึ่งคุณ Ed Sheeran ตรงที่เราคิดว่าการพูดต่อหน้าคนนี่ยากใช่ไหม แล้วคนคนนึงติดอ่างเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดแค่นี้พูดไม่ได้อะทำไมเปล่งเสียงออกมาไม่ได้อะทำไมพูดตะกุกตะกักอะแต่คุณลองดูเวลาเขาแรปดิ
I keep my last name forever, keep the genre pretty basic, gonna be breaking into other people's tunes when I
เขาแทบไม่หายใจเลยนะ แล้วการพูดติดกันติดติดกันแรปติดติดกันแบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นอะไรที่คนธรรมดาจะทำได้อะฉะนั้นอันนี้มันคืออะไรที่พิเศษมากอะค่ะ มันพิเศษจนทำให้เรารู้สึกว่า ตอบจะให้เขาพูดอะแล้วโฟลว์ไปเลยอะเขาก็ทำได้เช่นเดียวกันอะแต่นี่มันคืออะไรที่เราถูกสร้างและถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบอะ ให้แต่ละคนมีจุดที่เด่น มีจุดที่ดี มีจุดที่พิเศษสุดสำหรับแต่ละคน และก็มีบางจุดที่เราอาจจะดูเหมือนไม่เหมือนคนอื่น ดูเหมือนแตกต่างจากคนอื่นนะคะ เลยทำให้รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้หรือการที่เราเกิดมาแล้วมันเป็นแบบนี้มันคือเราถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบทุกคนจะเป็นแบบนี้มีส่วนที่พิเศษและมีส่วนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนคนอื่นน่ะ ถ้าเรามัวแต่มายกชูไอ้จุดเนี้ยอ้าวแล้วจุดนี้ล่ะมันจะถูกกลบเกลื่อนด้วยจุดที่เราเรียกมันว่าปมด้อยทันทีเลยนะ ฉะนั้นอยากชวนให้ยอมรับค่ะยอมรับทั้งส่วนที่เราพิเศษและยอมรับทั้งส่วนที่เราแตกต่างและเป็นตัวของตัวเองแบบนั้นเลยคนถ้าจะชอบเราเขาชอบที่เราเป็นเรานี่แหละเพราะสุดท้ายอ่ะไม่มีใครที่จะสามารถมาเป็นตัวเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเป็นตัวของเราเองค่ะ
The one thing I want to say is be yourself, embrace your quirks, embrace your weirdness, and from a stuttering point of view, don't treat it as an issue.